ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ทักทายกันจากประเทศออสเตรีย วันนี้บีจะพาเพื่อนๆนะคะ เดินทางเข้าไปใน Wien ค่ะ บีนะคะจะต้องไปเจาะเลือดค่ะ เพื่อที่จะเตรียมตัวไปนอนที่โรงพยาบาลค่ะ การไปนอนที่โรงพยาบาลของบีครั้งนี้ก็คือเป็นการไปตรวจเช็คนะคะ ปกติไม่ได้มีอะไรนะคะ แต่ว่าคุณหมอเขาก็จะให้บีอะค่ะไปเช็คเลือดนะคะ เพื่อที่จะเอาไปส่งเขาก่อนค่ะ วันนี้เราก็เลยจะเดินทางนะคะ เข้าไปใน Wien บ้านเรานะคะอยู่ที่สเตอร์ซิงก็ห่างจาก Wien ประมาณ 70 กิโลค่ะเพื่อนๆ ขับรถก็ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ พวกเรานะคะก็พากันย้ายบ้านตั้งแต่ปีใหม่ค่ะ เราออกมาอยู่นอกเมืองนะคะ มีความรู้สึกว่าสบายนะคะ คือไม่ได้เร่งรีบนะคะ การใช้ชีวิตก็จะแบบชิลๆ แล้วก็ละแวกบ้านนะคะ มันก็จะมีธรรมชาติที่สวยงามค่ะ มันจะไม่เหมือนใน Wien เนาะเพื่อนๆ เพราะว่าใน Wien มันก็จะเจอแต่ตึกแล้วก็เจอคนเยอะนะคะ แต่ถ้าเรามาอยู่ข้างนอกอย่างเงี้ยค่ะ บีก็เก็บบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆนะ มันก็จะเป็นวิวเขานะคะ เป็นแบบธรรมชาติ แล้วก็ที่สเตอร์ซิงนะคะ อากาศค่อนข้างหนาวค่ะ หิมะก็จะตกลงมาบ่อยมากๆเลย ช่วงนี้นะคะเราก็อยู่บ้านกันนะคะ เวลาที่เรามีเวลาเราก็จะพากันปรับปรุงแล้วก็ซ่อมแซมบ้านค่ะ แต่พวกเรานะคะก็ไม่ได้ซ่อมบ้านอย่างเดียวนะเพื่อนๆ เรามีหลายอย่างที่จะต้องทำนะคะ แฟนบีก็ต้องไปทำงานประจำ แล้วก็ช่วงนี้แฟนบีก็ใกล้จะปลดเกษียณแล้วค่ะ ก็เลยจะค่อนข้างที่จะยุ่ง วันนี้นะคะเราก็จะเดินทางไปเจาะเลือด แล้วก็แฟนบีก็จะไปยื่นเอกสารนะคะ เกี่ยวกับการจะเกษียณค่ะ แฟนของบีก็จะครบอายุนะคะ เดือนกุมภานะเพื่อนๆ แล้วก็เลยเอาเอกสารนะคะ ไปยื่นก่อนค่ะ และหลังจากที่บีนะคะไปเจาะเลือดนะคะ เพื่อที่จะตรวจเรียบร้อยนะคะ วันที่ 10 บีก็จะต้องไปหาคุณหมอนะคะ เพื่อนๆ เพื่อที่จะไปขูดมดลูกค่ะ เพราะว่าตอนที่บีนะคะไปเช็คเมื่อ 3 เดือนที่แล้ว บีก็บอกเพื่อนๆเนาะว่ามันก็จะมีเหมือนคล้ายๆถุงลมนะคะ อยู่ในมดลูกค่ะ คุณหมอเขาก็เลยนะคะ เช็คอย่างละเอียด เขาก็เลยนะคะ ส่งบีไปที่โรงพยาบาลทูนนะคะ เพื่อที่จะทำการเจาะแล้วก็ขูดมดลูกค่ะเพื่อนๆ ก็ค่อนข้างที่จะตื่นเต้นนะคะ แต่ว่าถ้าบีได้ไปทำแล้วเดี๋ยวบีก็จะมาเล่าประสบการณ์นะ ให้เพื่อนๆได้ฟังนะคะว่ามันเป็นยังไง มันเจ็บไหม แล้วเรื่องรายจ่ายนะคะว่าเราจะต้องจ่ายตังค์ไหม เราก็อยากจะรู้นะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวนะคะให้ถึงเวลานั้นบีก็จะมาเล่านะคะ เป็นประสบการณ์ให้เพื่อนๆได้ฟังค่ะ วันนี้เราก็เดินทางกันนะคะ ด้วยรถคันเล็กนะ เป็นรถไฟฟ้า รถคันนี้นะคะ แฟนบีเขาก็ซื้อให้เป็นของขวัญนะคะ ในวันแต่งงานนะคะ ซื้อให้บี เราก็เดินทางกันด้วยรถคันนี้ มันก็ค่อนข้างที่จะสะดวกค่ะ และในเมืองนะมันก็มีจุดที่ให้ชาร์จแบตเตอรี่นะคะ เดี๋ยวนี้มีเยอะมากๆเลยนะคะ เราก็เดินทางนะคะ ได้อย่างสบาย บีเดินทางไปเจาะเลือดนะคะ แล้วก็ตรงบริเวณรอบๆข้างๆนะคะ ก็มีที่ชาร์จแบตเตอรี่ให้ด้วย ของบีนะคะมันเป็นรถคันเล็ก แบตเตอรี่ของบีมันได้แค่ 150 กิโลนะคะ เวลาที่ชาร์จเต็มนะเพื่อนๆ และรถนะคะก็ค่อนข้างที่จะไฮเทคมากๆเลย เวลาที่เราขับลงเขานะ มันก็จะชาร์จแบตเตอรี่นะคะ ด้วยตัวมันเองค่ะเพื่อนๆ แล้วทีเนี้ยมันก็เลยจะทำให้เรานะ ได้เพิ่มกิโลนะคะ ไปเรื่อยๆ เหมือนกับเราอะชาร์จแบตเตอรี่เลย บรรยากาศระหว่างทางนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะสวยงามมากๆเลย ที่นี่เขาก็มีชื่อของถนนด้วยนะ เป็นถนนพาโนรามานะคะ ก็คือเราสามารถมองนะได้ 360 องศาเลยค่ะ และสองข้างทางนะคะ ก็จะมีสัตว์เลี้ยงด้วย หรือบางทีก็จะมีฝูงกวางนะคะ วิ่งผ่านค่ะ ก็ค่อนข้างที่จะเป็นธรรมชาติมากๆเลย ตอนนี้นะคะบีก็ตรวจเลือดเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้เขาเรียกว่าลาบัวนะคะ ก็คือคล้ายๆกับเป็นห้องแลบ เวลาที่เขาตรวจเลือดของเราเสร็จ พอผลของเราออก เขาก็จะส่งให้กับทางโรงพยาบาลเลยค่ะ ก็ค่อนข้างที่จะสะดวก ตรงนี้นะคะก็จะเป็นบริเวณของ Wien 15 ค่ะเพื่อนๆ บีก็จอดรถนะคะไว้ตรงข้างหน้า เพราะว่าเขามีที่ชาร์จแบตเตอรี่ให้ ในระหว่างที่เรานะคะมาตรวจเลือด แล้วก็ข้างๆกันก็จะมีโบสถ์ที่สวยงามมากๆเลย บีนะคะก็เลยเก็บบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆค่ะ บีก็ไม่ได้พาเพื่อนๆนะคะ เข้าไปดูข้างในนะ เพราะว่าวันนี้แฟนของบีนะคะรีบ หลังจากที่เราตรวจเลือดเสร็จแล้ว เราก็จะต้องขับรถนะคะไปอีกที่หนึ่งนะคะ เพื่อที่จะไปลงทะเบียนค่ะ แฟนของบีก็จะ Pension นะคะ หรือว่าเขาเรียกว่าเกษียณนั่นเอง ก็เป็นครั้งแรกนะคะที่เราจะไปยื่นเอกสาร ก็จะต้องไปทำนัดนะว่าเขาต้องการเอกสารอะไรบ้าง แล้ววันไหนนะคะเขาจะให้เราไปยื่นเอกสาร บีก็ต้องขอขอบคุณผู้ติดตามนะคะ ทั้งเก่าแล้วก็ทั้งใหม่นะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจกัน ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้บีด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจแล้วก็ทุกๆคอมเมนต์ บีก็หวังว่านะคะจะอยู่ด้วยกันอย่างนี้ไปอีกนานๆ ทุกเรื่องราวแต่ละมื้อแต่ละ day ที่เราได้ไปเจอมานะคะ มันก็จะเป็นประสบการณ์ แล้วเราก็จะเอามาเล่าสู่กันฟังค่ะ